โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่า นูสกิน ความแตกต่างที่พิสูจน์ได้นะครับ ซึ่ง นูสกิน ก็มีการใช้สโลแกนนี้ช่วงหนึ่งนะครับ ในการที่จะโปรโมทบริษัทนะครับ The Difference Demonstrated นะครับ ก็คือความแตกต่างที่พิสูจน์ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแบ่งปันว่าจริงๆแล้ว นูสกิน เนี่ยนะครับ มีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ กับบริษัทอื่นๆนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ผมมีออกไปคุยธุรกิจไป recruit คนนะครับ คนก็มักจะถามว่าแล้วมันต่างกับบริษัทนั้นยังไง ต่างกับบริษัทนี้ยังไงนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยมักจะตอบ คำถามนี้นะครับ กับผู้มุ่งหวังทุกๆคนที่มาถามว่าแล้ว นูสกิน เนี่ย แตกต่างจากบริษัทอื่นๆยังไง ใน3มิตินะครับ ใน3มิติ มิติที่1นะครับ ที่ผมบอกว่า นูสกิน แตกต่างคือวัฒนธรรมองค์กร ของเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมองค์กรพลังแห่งความดีที่แท้จริงนะครับ เรื่องราวเหล่านี้คือเกิดขึ้นยังไงครับ ที่ว่าเป็นพลังแห่งความดีนะครับ หลายๆคนอาจจะทราบข้อมูลนี้อยู่แล้วเนาะ บริษัทเนี่ยตั้งแต่เปิดบริษัทมาบริษัทสปอนเซอร์ ผู้แทนจำหน่ายติดตัวบริษัทแค่คนเดียวนะครับ ก็คือคุณคาร่าแมคเดอร์แมน แล้วก็เป็นสัญญาใจกับคุณคาร่าแมคเดอร์แมนโดยที่ไม่มี สัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรใดๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ยบริษัทได้มีการขอให้คุณคาร่าเนี่ยมาช่วยสร้างทีมนูสกินให้หน่อย ซึ่งคุณคาร่าเนี่ยเขาเคยเป็นนักธุรกิจเครือข่ายของบริษัทอื่นๆมาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ ก็เลยมีสัญญาใจกันเกิดขึ้นเล็กๆแค่นั้นเองครับจากวันเริ่มต้นบริษัทว่า ถ้าจะให้ฉันไปช่วย คุณคาร่าบอกบริษัทว่าถ้าจะให้ฉันไปช่วย คุณจะต้องไม่สปอนเซอร์ใครอีกเลย จะต้องไม่สปอนเซอร์ใครอีกเลยนอกจากฉัน และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบ 40 ปีที่นูสกินเปิดบริษัท เพียงสัญญาปากเปล่าในวันนั้นนะครับ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเป็นพลังแห่งความดีที่ซื่อสัตย์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะ ถ้าวันนี้บริษัทสปอนเซอร์ใครก็ได้ติดตัวบริษัทเลยอ่ะ บริษัทจะลดการจ่ายค่าคอมมิชชั่น 5% 6 ระดับไปได้อีกมหาศาล นะครับ นึกดูดีๆนะครับ นี่คือความซื่อสัตย์ของ บริษัทที่ทำให้เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับ นี่คือพลังแห่งความดีที่แท้จริง แล้วยังมีโครงการต่างๆที่ช่วยเหลือระดับชีวิตคน แล้วไม่เคยโปรโมทเลยนะครับ มูลนิธิผ่าตัดหัวใจเด็กพิการแต่กำเนิดนะครับ การบริจาคโครงการ Force for Good นะครับ Nourish the Children อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่ นูสกิน แตกต่าง ที่ผมมักจะตอบ คำถามนี้กับคนที่มาถามว่า นูสกิน แตกต่างจากบริษัทอื่นยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่1ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อันที่2รองลงมาครับ ที่ผมจะมักจะบอกเสมอก็คือเรื่องของ แผนการตลาด นูสกินเนี่ยมีแผนการตลาดที่จ่ายเยอะจ่ายจริง มี audit โดยบริษัท Pricewaterhouse ด้วยนะครับ เราไม่ได้พูดลอยๆ ว่าเราจ่ายเยอะจ่ายจริง แต่คนที่ตรวจสอบบัญชีให้ก็คือ auditor ระดับโลกนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ 2 ที่พิสูจน์แล้ว แล้วเราก็มีการ recognition คนที่ได้รายได้ Circle of Excellence 1 2 3 4 นะครับ ทั่วโลกเยอะแยะมากมาย เนี่ยครับพิสูจน์แล้วว่าจ่ายเยอะจ่ายจริงที่แตกต่างจากบริษัทอื่นๆนะครับ แล้วอันที่ 3 ซึ่งวันนี้หลักๆ ก็จะมาลงลึกในรายละเอียดข้อที่ 3 ก็คือตัวสินค้าครับนะครับ ตัวสินค้านูสกินเนี่ยเป็นนวัตกรรมจริง เป็น ageLOC ที่จดสิทธิบัตรไว้นะครับ ลงลึกระดับจีนเจ้าเดียวในโลก ที่ไม่มีใครมี ไม่มีใครเหมือนนูสกินนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้นูสกินแตกต่าง 3 อย่างหลักๆ ที่ผมมักจะตอบคำถามผู้มุ่งหวังเสมอนะครับ เวลาเขาถามว่านูสกินแตกต่างยังไงบ้างนะครับเห็นสไลด์กันไหมฮะ เห็นสไลด์กันใช่ไหมโอเคนะครับ ที่วันนี้ที่บอกว่าวันนี้จะมาแบ่งปันนะครับ หลักๆเนี่ยในเรื่องของสินค้านะ ไม่เห็นสไลด์เหรอฮะตกลงเห็นสไลด์ไหมพอดีสัปดาห์ที่แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเนาะสไลด์ไม่เปลี่ยน อันนี้ผมเปลี่ยนสไลด์เป็นหน้าที่2แล้วตอนนี้เป็นรูปนูสกินเป็นสีน้ำแล้วก็มีคำว่านูสกิน Product ใช่ไหมโอเคเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคนะวันนี้ที่บอกว่าจะมาลงลึกในเรื่องของ Product เป็นหลักนะครับเราจะได้มารู้จักว่าสินค้านูสกินมันแตกต่างยังไงนะครับว่าเครื่องสำอางสูตรน้ำเป็นยังไงนะครับโอเคแล้วนี่ก็คือแบรนด์ต่างๆที่อยู่ภายใต้นูสกินปัจจุบันนี้นะครับมีแบรนด์อะไรบ้างเนาะนูสกินเรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะนูสกินนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์นะครับแล้วก็เมคอัพด้วยนะครับเมคอัพแล้วก็ยังมีแบรนด์ Pharmanex เนี่ยนะครับจะเป็นแบรนด์ที่อยู่เกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วบริษัท Pharmanex เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยไม่ใช่ของนูสกินนะครับเป็นของดร.โจแชงนี่แหละนะครับเป็นของดร.โจแชงนะครับที่ผมรู้เรื่องนี้เพราะว่าก็อ่านหนังสือ The Aging Myth ที่คุณดร.โจแชงเป็นคนแต่งนะครับจริงๆอ่ะเริ่มต้นเนี่ยเป็นบริษัทยามาก่อน และเขาก็มีปณิธานว่าอยากจะช่วยเหลือคนได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ายาเนี่ยมันแก้ปัญหาให้เฉพาะคนที่ป่วยแล้วแก้ปัญหาที่ปลายเหตุดร.โจแชงเขาก็เลยเปลี่ยนบริษัทกลายเป็นบริษัทอาหารเสริมแทนครับเพราะเขารู้สึกว่าอาหารเสริมมันเป็นแนวป้องกันมันช่วยคนได้มากกว่านะครับอันนี้คือที่มาของบริษัทนะครับ Pharmanex แล้วก็สุดท้ายก็เลยมาได้มา merge รวมกันนูสกินครับเนื่องจากมีปณิธานตรงกันว่าอยากช่วยเหลือผู้คนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยากช่วยเหลือคนให้มากขึ้นนะครับนี่คือที่มาของบริษัท Pharmanex นะครับพอเริ่มต้นจริง นูสกินมีแค่สกินแคร์เท่านั้นนะครับ Xeon นะครับ Xeon ก็คือผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะครับที่ ผลิตในประเทศไทยนะครับผลิตในประเทศไทย ซึ่งประเทศหลาย ๆ ประเทศอาจจะไม่มีแบรนด์นี้นะฮะซีออนแต่ในประเทศไทยมีเนื่องจากว่า ผลิตในประเทศไทยแล้วก็จะเป็นราคาที่ย่อมเยาทุกคนจับต้องได้ดีขึ้น เพราะไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเหมือนแบรนด์นูสกินนะครับแล้วก็จะมีนวัตกรรม ageLOC ที่พวกเรารู้จักอยู่แล้วนะ ageLOC ก็คือ ลงลึกระดับยีนนะครับ แล้วก็ APEC นะครับ APEC โดยส่วนตัวผมก็มี คำถามในใจมากๆเลยทำไมมันออกอ่านเสียงว่า APEC APEC นะแต่ก็เรียกนำตามกันมาที่ บริษัทเรียกนะครับ APEC เป็นผลิตภัณฑ์ สกินแคร์นะครับที่ใช้ สารสกัดจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คือเน้นเรื่องมาจากธรรมชาติเป็นหลักเลย เห็นจะเป็นรูปโลโก้จะมีรูปใบไม้ประกอบอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเน้น ผลิตภัณฑ์ที่สารสกัดมาจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับ แล้วก็ EcoSphere นะครับ อันนี้ตัวล่าสุด จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็ด้วยปณิธานของ บริษัทนะครับตั้งแต่เปิดบริษัทเนี่ยเขาก็โฆษณาว่า all of the good none of the bad ใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษนะครับ มีไม่กี่บริษัทหรอกครับที่กล้าโฆษณาแบบนี้ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นบริษัทคู่แข่งนะครับ คิดตามง่ายๆ Nu Skin เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็อยู่ในอเมริกาด้วย แล้วอเมริกาเป็นประเทศที่เขา ฟ้องร้องกันง่ายมากๆถูกไหมฮะ ถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นคู่แข่งบริษัท นูสกินนะเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางเป็นบริษัทสกินแคร์เหมือนกันเนี่ยถ้ามีบริษัทคู่แข่งมาโฆษณาแบบนี้ใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษคำถามคือเราจะซื้อสินค้านูสกินมาวิเคราะห์ไหมครับ คำตอบคือแน่นอน เพราะมันเป็นหลักการการตลาดทั่วไปอยู่แล้ว การวิเคราะห์คู่แข่งเนาะนะครับ ฉะนั้นเวลาถ้าวิเคราะห์ไม่เจอ วิเคราะห์โทษทีวิเคราะห์เจออะไรไม่ดี ซึ่งมันขัดกับการโฆษณาของนูสกินถามว่าจะถูกฟ้องไหม ถูกฟ้องแน่นอนถูกไหมฮะแต่ปัจจุบันเปิดบริษัทมาเกือบ 40 ปีแล้ว 39 ปีแล้วนะครับ ยังไม่มีใครแตะต้องสโลแกนนี้ได้นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคลิปการสาธิตสินค้า ซึ่งหลายๆ คนผมมั่นใจว่าไม่เคยเห็นนะครับว่านูสกินเนี่ยที่บอกว่าเป็นเครื่องสำอางสูตรน้ำแล้วกล้าโฆษณาว่าใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้กันนะครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทดสอบสินค้า Nu Skin เทียบกับสินค้าอื่นๆทั่วๆไปนะครับ โดยคอนเซปต์ของสินค้า Nu Skin แล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยเขาโฆษณาด้วยสโลแกนว่า all of the good none of the bad หรือว่าใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษนะครับ แล้วก็อีกคอนเซปต์หนึ่งของ Nu Skin เลยก็คือเป็นเครื่องสำอางสูตรน้ำซึ่งเครื่องสำอางต่างๆในท้องตลาดเกือบ 100%เนี่ยจะเป็นสูตรน้ำมันนะครับ วันนี้จะทดสอบให้ดูหลักๆนะครับ ก็คือว่า โดยทั่วไปเนี่ยผลิตภัณฑ์สกินแคร์หรือเครื่องสำอางเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 กลุ่มหลักๆ ด้วยกันกลุ่มที่ 1 ก็คือ ตัวล้างทำความสะอาดนะครับ กลุ่มที่ 2 ตัวปรับสภาพผิวหรือว่าโทนเนอร์ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุง ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มกันแดดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทดสอบให้ดูง่ายๆ 2 กลุ่มหลักๆ ก็คือเป็นกลุ่มตัวล้างทำความสะอาด กับกลุ่มมอยเจอไรเซอร์หรือว่าบำรุงนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดสอบนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ กระดาษลิสมัสนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในห้องแลบสากลทั่วไป ซึ่งบอกค่าความเป็นกรดด่างของสารเคมีทั่วไปนะครับ อันที่2นะครับก็จะใช้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ นูสกิน คือ NAPCA Moisturizer นะครับ รวมถึงสินค้าของ นูสกิน ที่เป็น Body Bar นะครับ ผลิตภัณฑ์ชื่อ Body Bar แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของทั่วๆไปในท้องตลาดครับ สบู่ต่างๆ ยี่ห้อต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึง Moisturizer เครื่องสำอางเคาน์เตอร์ทั่วๆไปในท้องตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทดสอบเริ่มต้นง่ายๆครับนะครับ ด้วยการ ทดสอบตัวทำความสะอาดล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ โดยคอนเซปต์ของ นูสกิน อย่างที่บอกครับ เขาโฆษณาว่าใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเขาถึงกล้าโฆษณาจุดนี้นะครับ ทุกๆคนคงเคยซักผ้าด้วยผงซักฟอกกันใช่ไหมครับ อันนี้คือผงซักฟอกครับ นะครับ ผงซักฟอกที่ทั่วไปในท้องตลาดทุกยี่ห้อเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ทุกคนคงเคยซักผ้าแล้วจะรู้ว่าหลังซักผ้าเสร็จอ่ะมือมันจะแห้งกร้านถูกไหมครับ สาเหตุของการทำให้มือแห้งกร้านเนี่ยเนื่องจากว่าความเป็นกรดด่างของผงซักฟอกเนี่ยมันเป็นด่างครับนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ ค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยจะมีตัวเลขกำกับคือ0ถึง14นะครับ ค่า กลางเนี่ยคือ7 เกิน 7 ขึ้นไปจะเป็นด่างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่า ผงซักฟอกเองเนี่ยมี pH ที่เท่าไหร่นะครับ วิธีใช้งานก็คือเอากระดาษเนี่ยครับจุ่มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็แตะกับสิ่งที่เราต้องการทดสอบ นะครับ วิธีดูนะครับว่า มีความเป็นกรดด่างเท่าไหร่เนี่ยก็คือดูเทียบ4แถบสีนี้นะครับ ว่าจะไปใกล้เคียงกับตัวเลขที่เท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าผงซักฟอกเห็นไหมครับ มีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ประมาณ 10 ซึ่งถือว่าเป็นด่างนะครับ โดยธรรมชาติของด่างนี้เองเนี่ยมันจะขจัดไขมันได้ดีมากครับ แล้วสาเหตุที่ทำให้ผิวเราแห้งกร้านหลังจากซักผ้า เพราะว่าความชุ่มชื้นของผิวคนเราก็คือน้ำมันหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติ มันถูกชะล้างออกไปด้วยจากความเป็นด่างของสารทำความสะอาดนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ pH หรือความเป็นกรดด่างผงซักฟอกถึงเลข 10 เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในท้องตลาดทั่วๆไปครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่สบู่เด็กนะครับ ตัวนี้สบู่เด็กนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าสีเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับผงซักฟอกเลยครับ นะครับ ต่อมาจะเป็นสบู่ที่ดาราเขาโฆษณากันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าไม่ต่างกับผงซักฟอกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสบู่น้ำผึ้งของขายตรงอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาโฆษณาว่าสินค้าเขาดีมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ต่างกับผงซักฟอกเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้พอจะรู้กันไหมครับว่าความเป็นกรดด่างของผิวคนเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเทสสินค้าเครื่องสำอางเคาน์เตอร์อีกยี่ห้อหนึ่งครับนะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยก้อนใหญ่เท่าสบู่ทั่วๆไปที่ขายในท้องตลาดเนี่ยก้อนประมาณ 1,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ว่าไม่ต่างกับผงซักฟอกเลยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาดูครับว่าผิวคนเราจริงๆแล้วเนี่ยมีความเป็นกรดด่างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่นะครับ วิธีทดสอบก็คือแตะไปที่ผิวเราเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า pH ของผิวคนเราเนี่ย จริงๆ pH ผิวของคนเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5.5 นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ความสะอาดทั่วๆไปในท้องตลาดเห็นไหมครับ สีจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้จะให้ดูผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของ นูสกิน ครับ ที่บอกว่าสินค้าที่ชื่อ Body Bar นะครับ เห็นไหมครับ ทดสอบมาเนี่ยความเป็นกรดด่างเนี่ยใกล้เคียงกับผิวคนเรามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ทำไมเขาถึงกล้าโฆษณาว่าใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษ เพราะว่าเขาออกแบบผลิตภัณฑ์มาให้ใกล้เคียงกับผิวคนเรามากๆนะครับ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ใกล้เคียงกับผิวคนเราเนี่ยโอกาสแพ้ก็น้อย ถูกไหมครับนะอันนี้ก็คือเป็นตัวกลุ่มตัวล้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวล้างทำความสะอาดของ นูสกิน เองเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบครับ แต่ทดสอบให้ดูง่ายๆ ก็คือเป็นรูปแบบของสบู่ก้อนที่เปรียบเทียบกับทั่วๆไปในท้องตลาด แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโฟม เป็นเจล เป็น cleansing นะครับ ตัวล้างทำความสะอาด นูสกิน เนี่ย ทุกตัวคอนเซปต์เดียวกันหมดครับ คือใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษนะครับ คราวนี้วิธีการทดสอบอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเป็นเครื่องสำอางสูตรน้ำครับ จะให้ดูง่ายๆครับ วิธีทดสอบง่ายมากครับ ใช้กระดาษซับมัน นะครับ กระดาษซับมันทุกคนเคยใช้อยู่แล้ว ถ้าเวลาโดนน้ำมันมันก็จะเป็น วงใสๆ ถูกไหมครับ คราวนี้จะให้เปรียบเทียบให้ดูครับนะครับ อันนี้คือ มอยเจอไรเซอร์ของ นูสกิน นะครับ วิธีทดสอบคือแตะนะครับ ทาไว้เลยนะครับ แล้วก็แปะไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นเครื่องสำอางเคาน์เตอร์นะครับ ที่บอกแล้วเครื่องสำอางเคาน์เตอร์เกือบ 100% ในท้องตลาดเนี่ยเป็นสูตรน้ำมันนะครับ ทาไว้นะครับแล้วก็ แปะไว้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับว่าสูตรน้ำกับสูตรน้ำมันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้คือลูกเกดครับนะครับลูกเกดที่แช่อยู่ใน Baby Oil นะครับ Baby Oil เนี่ยทุกยี่ห้อในท้องตลาดทั่วโลกครับส่วนประกอบหลักเหมือนกันหมดก็คือ Mineral Oil หรือว่าน้ำมันแร่ ซึ่งตรงนี้เองครับที่เขาใช้เป็นส่วนเติมเต็มในเครื่องสำอางทั่วๆไปที่ผมจะเรียกว่าสูตรเครื่องสำอางสูตรน้ำมัน นะครับ แต่อันนี้ครับจะเป็นลูกเกดอีกชุดหนึ่ง ที่แช่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของ นูสกิน ครับชื่อว่า NAPCA Moisture Mist นะครับซึ่งใช้เป็นส่วนเติมเต็มในเครื่องสำอาง นูสกิน แทนน้ำมันแร่พวกนี้เห็นความแตกต่างของลูกเกดไหมครับ นะครับจะเห็นว่าลูกเกดเนี่ยมันบวมขึ้นมาได้นะครับจริงๆแล้วลูกเกดก็คือองุ่นอบแห้งนั่นเองนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆอย่างนี้ครับวันนี้ถ้าเราเอาผ้าขาวบางนะครับมาเอาน้ำกับน้ำมันเทผ่านผ้าขาวบาง แน่นอนว่าน้ำเนี่ยจะซึมผ่านผ้าขาวบางได้ง่ายกว่าน้ำมันถูกไหมครับถ้าพูดตามหลักการก็คือว่าขนาดอนุภาคของน้ำเนี่ยเล็กกว่าน้ำมันครับก็เลยซึมเข้าไปได้ ผิวคนเราก็คล้ายๆผ้าขาวบางครับก็คือว่ามันมีรูพรุนมันไม่ได้ตันถูกไหมครับฉะนั้นเวลาเราทาครีมหรือทาอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องการให้มันซึมเข้าไปบำรุงจากข้างในจริงๆนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของเครื่องสำอางสูตรน้ำครับมันจะอนุภาคเล็กมันสามารถซึมลงไปบำรุงได้ล้ำลึกมากกว่านะครับแล้วทุกคนลองนึกภาพตามนี้ครับวันนี้ถ้าสมมุติว่ามีเรือบรรทุกน้ำมันสักหนึ่งลำครับ น้ำมันรั่วออกจากเรือครับแน่นอนน้ำมันก็ต้องไปอยู่ที่ผิวหน้าน้ำถูกไหมครับ แล้วนานๆไปสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาต่างก็ตายลงเพราะไม่มีอากาศหายใจครับผิวคนเราก็เหมือนกันนะครับทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเอาครีมที่เป็นสูตรน้ำมันทาหน้าสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เป็นการเคลือบผิวผิวเราก็หายใจออกไม่ได้ครับนานๆไปก็สะสมความเสื่อมเกิดเป็นริ้วรอยเป็นฝ้ากระอะไรได้มากกว่าคนทั่วไปนะครับลองนึกภาพตามว่าผู้ชายกับผู้หญิงครับที่อายุเท่าๆกันนะครับ 40-50 ปีเท่าๆกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงจะดูมีอายุมากกว่าผู้ชายถูกไหมครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยใช้เครื่องสำอางมากกว่าผู้ชายแล้วอย่างที่บอกว่าเครื่องสำอางเกือบ 100% ในท้องตลาดเนี่ยเป็นสูตรน้ำมันครับมันจะสร้างความเสื่อมให้กับผิวมากกว่า นะครับแล้วก็อีกอันนึงลองนึกภาพตามอีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ถ้ากำแพงห้องครัวกับกำแพงห้องรับแขกเนี่ยอันไหนสะอาดอันไหนสกปรกกว่ากันครับ แน่นอนกำแพงห้องครัวสกปรกกว่าวันนี้ลองนึกภาพเหมือนเราเอา ครีมสูตรน้ำมันทาหน้าครับเปรียบเสมือนกำแพงห้องครัวครับที่มีคราบน้ำมันเกาะติดอยู่แล้วออกไปข้างนอกเนี่ยไปเจอมลภาวะไปเจอฝุ่นควันก็เป็นตัวดักจับฝุ่นนะครับทำให้มันอุดตันในรูขุมขน เกิดเป็นสิวอุดตันเกิดเป็นสิวอักเสบอะไรได้ง่ายกว่าด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่า อันนี้เมื่อกี้ของนูสกินนะครับ ส่วนอันนี้เครื่องสำอางเคาน์เตอร์ทั่วไป เห็นความแตกต่างไหมครับ เห็นไหมครับว่ากระดาษซับมันที่ แปะอยู่บนมอยเจอไรเซอร์ของเครื่องสำอางเคาน์เตอร์ที่บอกว่าส่วนใหญ่เป็นสูตรน้ำมันเนี่ยก็จะทิ้งคราบน้ำมันอยู่ครับ แต่ในขณะเดียวกันของนูสกินเองเนี่ยจะซึมบำรุงเข้าไปถึงข้างในผิวเราจริงๆ ก็จะไม่ทิ้งคราบน้ำมันตกค้าง นะครับ อันนี้ก็คือทดสอบให้ดูง่ายๆครับ ถึงข้อแตกต่างหลักๆของเครื่องสำอางนูสกินกับเครื่องสำอางทั่วๆไปนะครับ ที่บอกว่า กล้าโฆษณาว่าใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษ แล้วก็เป็นเครื่องสำอางสูตรน้ำกับสูตรน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทดสอบสินค้าง่ายๆนะครับ
โอเคนะครับ ใครเพิ่งเคยดูครั้งแรกแล้วคิดว่านูสกินผลิตภัณฑ์สุดยอดนะครับ ขอเลข8รัวๆเข้ามาเลยนะครับที่เราทำได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเรามีแลบศูนย์วิจัยที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ นี่คือภาพบริษัทถ่ายจริงจากที่บริษัทนูสกิน Headquarter ที่ยูทาห์นะครับ เริ่มต้นเนี่ยบริษัทมีตึกแค่นี้ครับนะครับ ตึกในกรอบสีแดงเนี่ยนี่คือตึกเริ่มต้นของบริษัทเลย จะเห็นว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในเมืองแล้วนะครับ และหลังจากนั้นครับนูสกินนะครับซื้อที่เพิ่มสร้างศูนย์ Innovation Center เพิ่มครับ คือตรงกรอบสีแดงอันใหม่เนี่ยนะครับ แล้วทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันอยู่ตรงถนนด้วยเห็นไหมนะครับนูสกินซื้อถนนด้วยนะครับ ซื้อถนนเพื่อสร้างเป็นตึกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่คือความสุดยอดของนูสกิน นี่คือ Headquarter ที่ยูทาห์นะครับ หลายๆคน รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยมีโอกาสได้ไปที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวในปีหน้านะในปีหน้าเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีงาน Global Convention ก็เชิญชวนทุกคนไปได้นะครับ บริษัทก็จะมี Company Visit ก็จะพาทุกคนไปดูที่บริษัทนี้จะได้เห็นเครื่องไม้เครื่องมือเห็นห้องแลบ เห็น เขาเรียกอะไร ศูนย์วิจัยต่างๆนะครับ แล้วก็มี backup ข้อมูลของคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ที่เป็นที่เคยมีคลิปที่คุณโป้งเอามาถ่ายในงานนะครับ ที่เอามาโชว์ดูว่ามันก็มี backup ข้อมูลอะไรต่างๆเซิร์ฟเวอร์นะครับขอบคุณครับนะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็นี่เป็น Headquarter ที่เมืองจีนนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยที่เมืองจีนอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นภาพศูนย์วิจัยที่เมืองจีนนะครับ อีกรูปหนึ่งเนาะที่เดียวกันนะครับนี่เป็นตอนเย็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ แล้วก็ที่ทำได้เพราะว่าเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่สุดยอดนะครับ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่ทำงานวิจัยนะครับ ตื่นมาเข้าแลบนูสกิน กลับไปนอนหลับฝันไปพร้อมงานวิจัยตื่นมาทำงานต่อนะครับ นี่เราเลยมีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมได้แบบนี้ แล้วสินค้านูสกินที่วิจัยออกมานะครับ แต่ละตัวเนี่ยลงทุนมหาศาล แล้วก็จดสิทธิบัตรไว้นะครับ แล้วก็ยังมี Advisory Board ระดับโลกนะครับ หลายท่านมากๆนะครับที่ทำให้ นูสกินมีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมแบบนี้ได้ด้วยจริงๆนะครับ และนี่คือรางวัลการันตีนะครับ ที่ได้ให้กับบริษัท เยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน นี่แค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ จริงๆมีอีก มากมายมหาศาลกว่านี้เยอะมากนะครับ นี่คือรางวัลการันตีที่ทำให้นูสกินแตกต่างว่าเฮ้ยเราของจริงเราได้รับการันตี การการันตีการรับรองจากองค์กรกลาง องค์กรที่ 3 เยอะแยะมากมายนะครับ Beauty Gadget ก็พิสูจน์แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลก 5 ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับ มันสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับ อาหารเสริมก็มี กระบวนการการผลิตที่สุดยอดครับ 6S ที่ควบคุมการผลิตที่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นอะไรที่ไม่แน่ใจนะครับก้ำกึ่งก้ำกึ่ง 50-50 ว่ามันจะดีกับร่างกายจริงๆ หรือไม่ดีเนี่ย บริษัทก็ไม่ทำเลยนะครับ อันนี้เน้นความปลอดภัยจริงๆนะครับ แล้วปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนูสกินมีสโลแกนใหม่แล้ว ที่เปลี่ยนจาก different demonstrated ความแตกต่างที่พิสูจน์ได้นะครับ เป็น discovery the best you นะครับ discovery the best you ตรงนี้ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ discovery the best you ในตัวของพวกเราเองทุกๆคนเนาะนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ เป็นคนที่แจ๋วกว่านี้ได้นะครับ ขอปิดท้ายด้วย quote คนนี้ของบริษัทนะครับ Don't just be a better you, discover the best you นะครับ อย่าเป็นเพียงคนแค่ดีขึ้นเท่านั้นครับ แต่จงเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบที่คุณเป็นได้นะครับ Discover the best you นะครับ อันนี้ก็เป็นสโลแกนล่าสุด ที่บริษัท ทำมานะครับ เพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่เก่งขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น และผมก็เชื่อมั่นมากๆครับ ด้วยแพลตฟอร์มของ นูสกิน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดของ นูสกิน นะครับ จะทำให้เราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จได้ ขอเพียงแค่เราพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีที่สุด และรับรองว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็คือนี้เนื้อหาของวันนี้ที่อยากแบ่งปันครับว่าสิ่งที่ทำให้นูสกินแตกต่าง และนูสกินแตกต่างอย่างพิสูจน์ได้นะครับ